คำเตือนก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปต่อ
Let's go ชัยวุฒิ พัฒนินเลย ประธานพัฒนินรู้อยู่ในหูพันว่าเสียยี่นี่หูวัดบ้าน ตำนานบั้งไฟสิบล้านพนมไพรครับ อาจารย์อาจารย์ครับด้วยความเคารพครับ ต่อไปฐานที่ห้า number สี่สิบสาม ห้า ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นบั้งไฟแสนนะครับ ผู้นำเข้าบูชา องค์พระมหาธาตุท่านผู้อำนวยการธีรวรรณคำจันทร์ครับผม อะไรนั่น พระอาจารย์กองบอกพระอาจารย์กองมาจาก บ้านอุดมการหรืออุดม หายมาของพระอาจารย์ได้เลยพระอาจารย์กอง บ้านอุดมการแต่เดี๋ยวอุดมมาแหมมาหาพี่น้องในของพระอาจารย์ ขออนุญาตท่านประธานผู้อำนวยการจุดนะครับท่าน อาจารย์วีรชัยนะครับต่อไปเป็นนับเบอร์หนึ่งสี่ฐานที่สองเป็นบั้งไฟแสน ผู้สร้างสรรค์คือเบิกฟ้านครแก่ คุณ วิไลสวินชัยเป็นผู้นำเข้า ถวายองค์พระมหาธาตุครับผม พี่น้องถอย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 ระวังระวังนะดูดีๆว่าเป็นหยังนะครับ ว่าเป็นหยังนะครับ
ลากไม่ไปเป็นบอก ลูกเล่าลูกเล่า เอาวางกันไปไว้อย่างนะครับนะครับความพร้อมนะครับความพร้อมอยู่ที่ฐานจุดที่สี่ นะครับหมายเลขสี่สิบเอ็ดครับของคุณบุญชอบหัสโนเป็นบั้งไฟแสนครับของทางด้านศิรินภาสร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางพนมเวศสาม สอง หนึ่งไป โอ้ บั้งไฟค่ายนี้ คุณครูวิไลชัยกำลังกินเข่าอยู่ แขนขับเข่าตลอดทันพอเลย
ท่านผู้อำนวยการผม ขออนุญาตเด้อบัดเราตกใจแล้วว่า กับหัวหน้าใช่สองผู้ลูกเฮ็ดหยังพะนะ
ฐานฐานที่สามพร้อมนะครับยกธงเขียวแหละฐานห้าแจ้งข้อมูลเลยครับ
ฐานที่สามนัมเบอร์หนึ่งหนึ่งครับ
สุธร ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทมอบให้กับทางด้านพิกุลทองสร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป โอ้เสียหลังแล้วเลย หายหลังเลยบ้านี้ เบิ่งได้ท่านกะทิ ล่ำหมอล่ำอยู่ตั้งหาก
เป็นจะไหนท่านกะทิเอ้ยเป็นตะปลอดภัยบ่
เดี๋ยวให้มันปั๊มกันอีกก่อนครับกำลัง
ทุกทุกฐานจุดนะครับรอก่อนนะครับรอกะทิประกาศก่อน
เดินออกไปเด้อ
การจะรับผลครับ
ผมขอบคุณครับ ต่อไป เราจะจุดไฟแสงที่ฐานจุดที่สี่ ของคุณธีรวัฒน์แก้วกาญจนา มอบไปนะครับธีรวัฒน์สร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป
นั่งลงนั่งลงนั่งลงลงมาลงไปนั่งลงระวังระวังนั่งลงนั่งลงนั่งลง ไม่ยากอะไรนะครับ ลงที่หาชา
ระวังได้
เรา
ผมก็ได้เบิ้งหน้ามันตีเป็นการดึงเชือกอยู่
ไปไปไป ไปน้ำ
หาปล่อยเลยเด้อ หาปล่อย ความคล่องของกันรถมาสร้างรถมาความคล่องของปล่อยไปจะไป
ถังรับดับเพลิง
แล้วพ่อ
หัวดาเปิดน้ำเร็วเปิดน้ำ ทุกคนทุกจุดนะครับ ปลอดภัยไหมครับถ้าปลอดภัยยกมือขึ้นด้วย ยกมือยกมือ เรียนประธานผู้ในการจุด ตอนนี้มีความปลอดภัย
ฐานจุดที่ห้านะครับฐานจุดที่ห้า ของห้องเย็นโชคมหาชัยนาวีจังหวัดอุบลราชธานีเป็นบั้งไฟแสนครับจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพรมสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป เป็นตะมวนเนาะกลุ่มน้ำฝน ฐานที่สามสำเร็จหรือยังครับ
เอา เอาฐานที่หนึ่งนะครับท่านผู้อำนวยการ
ทุกฐานหยุดก่อนนะครับ หมอกควันเยอะเหลือเกิน ขอขอบคุณลีโอเบีย ขอบคุณ รียังก่อนนะรี โว รีโวเมดนะครับรีโวเมด อ่านบทท่านขันอาชีขอไปเด้อบทเรียนภาษาอังกฤษเดวเมด อินโนเวทีฟ ขอบคุณไวไวว่ามีสำเร็จรูปขอบคุณ เค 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 และยาเกรกคูเป็นสมุนไพรเพื่อป้า นั่นนะครับรถสีส้ม ผมดูไกลๆนะครับแล้วก็ยาเกรกคูสมุนไพรจีน ล้างสารพิษนะครับ เดี๋ยวนี้กับคุณผู้สุภัยไก่จากร่างสารพิษออกจากร่างกายอยู่ ภาษามือมันนี่คนเราสารพิษขาร่างกาย คุณผู้ทำมังโมทไหนดอก ว่าเมียเพิ่นกำจัด
จุดที่สี่จากค่ายสิรินภา เป็นรถไฟแสนนะครับ ของคุณบุญชอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน ฐานจุดที่สามจากค่ายพิกุลทอง ของคุณอรุณพงษ์แหวน หนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนน ฐานจุดที่ห้าจากค่ายเทพนม ของห้องเย็นโชคมหาชัยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนนขอบคุณครับ
ขอข้อมูลฐานหนึ่งสองสาม ประจุดตั้งไฟแสนฐานที่สามหมายเลขสองหกเป็นบั้งไฟของคุณสมสกุลแก้วระวัง ท่านมอบหมายให้ โพเงินเป็นผู้สร้างสรรค์ สาม สองหนึ่งไป
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว ท่านนายกสายตา พนมแก้ว ครับขอบคุณครับ
ฐานสามเราพอหรือยังฐานสามเราพอหรือยังจบแล้วนะครับ ขอทางให้ฐานที่สองอยู่ จำนวนบั้งไฟแสน ฐานที่สองเป็นบั้งไฟหมายเลขสองสี่ของท่านนายกสายตาพนมแก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว ว่าหมายให้คุณวาด้านพัฒนาสร้างสรรค์ สามสองหนึ่งไป
ไปแล้วไปทักษะแก้วเด้อท่านนายก
พระพัดพระพัดนะครับที่วัดจากโกสุมนะครับมหาสารคาม รถหยอกนะเด้อ โมแนมหาโมแนโมทา ด่วนด่วนนะครับพระพัดพระพัดโกสุมพิสัยมหาสารคาม
ครับ ท่านประธานขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ลุงหนานลุงหนานขันหนานก็เป็นพ่อใหญ่มาจากภาคเหนือหมดละลุงหนานอุด มาจากลำปางนะครับ ลูกหลาน ไปหารถด่วนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้นะครับ สามสองหนึ่งไป ขอข้อมูลเลยนะครับฐานที่หนึ่งครับ
ฐานที่หนึ่ง
หมายเลข
เดี๋ยวครับสักครู่ครับเพราะว่าดูแล้วนะครับฐานที่หนึ่งจะมีความพร้อมเพราะว่า
หมายเลขสี่สิบสามของคุณวาสนาอินทิแสง บังที่หนึ่งนะครับเทพเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งเก้า
โอนแล้วอีกทางกะทิคนไปเด้อ
ไปแล้ว
อภินันท์ฐานันดีครับ
โอเคครับทุกจุดปลอดภัยนะครับฐานจุดที่สามว่าไง
ฐานสามดูด้วยนะครับดูด้วยดูดูด้วยครับ
โอเคนะครับ ทุกจุดปลอดภัย เราจะไปบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่สี่ของคุณ อภินันท์ฐานดีมอบให้พระนางสิรินภาสร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุเวศสามสองหนึ่งไป
พี่น้องพี่น้องทางดอนเจริญเด้อ
นี่แนว
ไปกันละ
นี่แนวให้ตื่นเต้นตลอด
เออไปพุ่นละ
โอ้ย
ครับ
แถวละบัตรภาษาอาดบหน้าพุ่น
ขออนุญาตท่านประธานนะครับคันว่าที่สั่งสีสันมันก็ว่าแมนดอกหัวหน้า
โอ้ยคนละรุ่นกับค่ายนี่นะนี่ค่ายสิรินภานี่นะนี่
โอ้ยปลาดวงมากหลายหลายทา
พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นท่านพ่อ ท่านพ่อประชาสัมพันธ์ คุณครูวิไลไส้ จะเป็นหัวใจได้หรอวะไอ้ไส้เอ้ยตีกันแน่เนาะ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตแจ้งคะแนน
เอ่อ ขออนุญาตด้วยท่านสตศิริศักดิ์ นี่มีคนคนหนึ่งอยู่หน้าฐานถือถอดเสื้อแม่มันไผ่เนาะบัดเนาะ
โอ้ยลูกลูกลูกไส้ใหญ่ลูกไส้ใหญ่
เด้อบอก โอ้ตี
อาจารย์ประจักษ์ตกศรี
โอ้ครับมามามาเขามาพี่เขามาท่านพี่เขามาท่านพี่
ยกยกมือด้วยความเคารพกับท่านประธานอีกต่างหาก
ว่าเป็นผู้ใด ตกใจผมมาเป็นไทยบันได
เออ
พี่น้องคอยพี่น้องคอย
ข้อมูลครับข้อมูลฐานที่หนึ่งครับ
ฐานที่หนึ่งนับ กันเฮ่แบบนี้หมอลำมาอีหลี
บอลมาดีวันนี้ ขนาดไหนเนาะนี่เนาะ
ขอข้อมูลฐานที่ที่มีบั้งไฟขึ้นฐานเลยนะครับ ด้วยสายตาน่าจะเป็นฐานที่สองพร้อมด้วยสายตานะครับ